สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันครับ วันนี้วันที่ 3 พฤษภาคม 2568 นะครับ เชลซีติดต่อหวังคว้าที่จะได้ตัวฮาโต้นะครับ แล้วก็เยอเกเรสยังไม่หมดลุ้นรวมไปถึงความเห็นของเจมี่คาราเกอร์ที่บอกว่าระวังจะเสียโคพาเมอร์ในอนาคตนะครับ มารอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ ใครก็ตามที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนะครับนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐบริติชโคลัมเบียมาสู่โรงเรียนเป็น Offshore School ครับเหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ มีการรับรองครับจาก WASC BC Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม 6 นะครับซึ่งตามนี้เลยครับนี่โปสเตอร์อันใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับเปิดรับสมัครของปีการศึกษา 2568 สนใจสมัครเรียน add ไลน์นะครับหรือสแกนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับเจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยผมไปทัวร์ school โรงเรียนมาเรียบร้อยนะครับโรงเรียนสวยงามน่าเรียนหนังสือมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามที่กำลังหารถดีๆ ขับไปส่งลูกหลานเรียนหนังสือนะครับต้องไปจัด Suzuki กันแล้วครับ รับดีลพิเศษ Suzuki Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย 0% นาน 60 เดือนหรือขับฟรี 90 วัน ส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท หรือ Suzuki Worry Free Program 7 ปี รับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองได้แล้ววันนี้ถึง 31 พฤษภาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับหรือที่ suzuki.co.th ก็ได้การันตีรถยนต์ Suzuki ขับดีแน่นอนนะครับแล้วระหว่างขับรถเนี่ยใครมีอาการวิงเวียนศีรษะคัดจมูกนะครับไปจัดนี่กันได้เลยครับยาดมสมุนไพรตาเฮงเฮงต้นตำรับยาดมสมุนไพรหอมยาวนานสูตรเฮงเฮงไม่ผสมน้ำหอมสังเคราะห์ด้วยนะครับ ดมโชว์ให้ดูชื่นใจเหลือเกินนะครับใครสนใจสั่งซื้อสแกน QR code ไปสั่งกันได้นะครับพี่เจ้าของเป็นแฟนเชลซีนะครับหลายคนคงจำคำว่ากระเบนเหน็บได้อยู่กับช่องผมมาอย่างยาวนานไปอุดหนุนกันได้เต็มที่นะครับใช้ดีแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกมาจากช่องของปีเตอร์โบทด้วยฝากไปอุดหนุนยาดมสมุนไพรตาเฮงๆกันด้วยนะครับแล้วก็แฟนเชลซีท่านไหนอยากได้ผ้าพันคอจากอังกฤษไหมครับนี่ผมมี3ลายมาร์คกูกูเรยานะครับมี โคพาเมอร์แล้วก็ เอนโซเฟนันเดสนะครับพาเมอร์มี 5 ผืน เอนโซมี 3 ผืน กูกูเรย่ามี 2 ผืนนะครับ ราคา 1,400 นะครับ จากอังกฤษนะครับ รวมส่งทุกอย่างแล้ว ใครสนใจสั่งซื้อ inbox มาที่เพจปีเตอร์โบได้เลยนะครับ rare มาก หมดแล้วหมดเลย สนใจทักมาสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ นี่เอนโซอย่างเท่เลยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันครับเมื่อกี้พูดถึงเอนโซก็เริ่มที่ข่าวเอนโซกันก่อนเลย วันนี้มีบทวิเคราะห์จากสกายสปอร์ตครับ โดยนักเขียนนิกไรท์ เขาพาดหัวบอกว่า เอนโซ เฟร์นันเดสกำลังเป็นนักเตะที่ขาดไม่ได้ของเอนโซ มาเรสกานี่นะครับ เป็นบทวิเคราะห์ชื่นชมผลงานของเอนโซนะครับว่าโอ้ปีนี้เล่นดีขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ เอนโซเนี่ยนับตั้งแต่ เป็นคนที่ยิงประตูนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนในเกมเจอกับเลสเตอร์ตั้งแต่เกมนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเอนโซออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีก 22 จาก 23 นัด แล้วก็ดาวเตะวัย 24 ปีโชว์ฟอร์มได้เด่นต่อเนื่องในบทบาทที่เล่นเกมรุกมากยิ่งขึ้นนะครับไปดูกราฟิกกันหน่อยว่าปีที่แล้วกับปีนี้ การยืนตำแหน่งของเอนโซมันต่างกันขนาดไหนอันซ้ายเนี่ยมันคือตั้งแต่มาจนถึงช่วงพฤศจิกา 2024 อันขวานี่คือนับตั้งแต่พฤศจิกายน 2024 เป็นต้นมานะครับก็จะเห็นว่าตำแหน่งการยืนของเอนโซ เฟร์นันเดสสูงขึ้นจากแต่ก่อนยืนอยู่บริเวณกลางสนามเล่นสูงกว่าไกเซโดนิดนึงตอนนี้ขยับขึ้นมายืนสูง ใกล้ๆกับโคพาเมอร์เลยเรียกว่าเปลี่ยนจากมิดฟิลด์เบอร์8กึ่ง6กลายเป็น8กึ่ง10แบบเต็มตัวนะครับแล้วก็แม้จำนวนการสัมผัสบอลของเอนโซจะน้อยลงต่อเกมนะแต่ว่ากลับสร้างอันตรายในพื้นที่สุดท้ายได้มากยิ่งขึ้นสถิติบอกว่าฤดูกาลนี้เอนโซจ่ายบอลเข้าแดนคู่ต่อสู้เนี่ยมากถึง 64% จากจำนวนทั้งหมดเทียบกับปีก่อนแค่ 54% แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือการเป็น playmaker ช่วยลดภาระของโคพาเมอร์ที่กำลังฟอร์มตกตอนนี้เอนโซทำไปแล้ว 13 แอสซิสต์นะครับรวมทุกรายการซึ่ง 4 แอสซิสต์เกิดขึ้นใน 3 เกมหลังสุดด้วย นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งฤดูกาลที่แล้วเอนโซสร้างโอกาสในพรีเมียร์ลีกนะครับไปแค่ 32 ครั้งแต่ ปีนี้ครับ สร้างโอกาสไปแล้วถึง 73 ครั้งตัวเลขอาจเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมขอขยับหน้าตัวเองมาอยู่ทางนี้ ขอบคุณข้อมูลจาก Sky Sport ด้วยนะครับปีที่แล้ว แค่ 32 ปีนี้ล่อไป 73 แล้วใกล้เคียงทางโคพาเมอร์แล้วกำลังตามพาเมอร์มาติดๆแล้วก็เป็นนักเตะที่จ่าย บอลสร้างโอกาส key pass พวกนี้เป็นอันดับ 4 ของพรีเมียร์ลีกตอนนี้เลยนะครับนี่เลยสถิติของเอนโซอันดับ 1 ตอนนี้เป็นบรูโน่อันดับ 2 ซาร่าอันดับ 3 โคพาเมอร์ 4 เอนโซขึ้นมาแล้วนะครับเรียกว่าเป็น top 4 นักเตะที่จ่ายบอลสร้างโอกาสได้เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ นะครับแล้วก็มาดูเรื่องของการมีส่วนกับประตูอันนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยครับเอนโซ เฟร์นันเดสนะครับ พัฒนาการเรื่องการมีส่วนกับประตูเนี่ยดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดแล้วก็ตอนนี้เอนโซเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่มีส่วนกับประตูของเชลซีเนี่ย เป็นอันดับ 2 ของสโมสรเลยนะเยอะมากเลยนะครับ19 ลูกที่มีส่วนกับประตู แบ่งเป็น 6 ประตู 13 แอสซิสต์อันดับ 1 ยังเป็นโคพาเมอร์นะ 14 ประตู 9 แอสซิสต์แต่เอนโซกระโดดขึ้นมาอันดับ 2 เท่ากับเอ็นกุนกู เอ็นกุนกูถึงแม้จะฟอร์มไม่ดีแต่ว่าช่วงครึ่งซีซั่นแรกในคอนเฟอเรนซ์แกยิงเยอะไง การมีส่วนกับประตูมันก็เลยพุ่งพรวดขึ้นมานะครับแล้วก็ตามมาด้วยแจ็คสัน โนนี่มาดูเอเคตัวเลขก็ประมาณนี้นะครับ แต่ก็จะเห็นว่าพัฒนาการของเอนโซสูงขึ้นจริงๆครับ มีส่วน 19 ลูกขาดอีกแค่เดียวเลขสวย 20 นะครับ แล้วก็บอกว่าเอนโซเนี่ยเป็นคนที่มีส่วนชี้ขาดเกมได้ดีมากๆ 4 จาก 6 ประตูที่เอนโซยิงได้คือประตูชัย 6 จาก 7 แอสซิสต์ที่ทำได้ในพรีเมียร์ลีกเป็นแอสซิสต์ที่ส่งผลต่อการแข่งขันโดยตรง นี่ครับ นี่คือคำชื่นชมจากทาง Sky Sport ถึงสุดหล่อของเรา Enzo Fernandez นะครับนี่นะครับ จากเรื่องของ Enzo ครับ ไปดูคนที่น่าห่วงครับ คือโคพาเมอร์ อันนี้เป็นความเห็นของเจมี่คาราเกอร์นะครับ ซึ่ง โอ้โห เขียนยาวมากนะครับ ผมขอสรุปใจความสำคัญมา สัก 4 หัวข้อแล้วกัน ที่คาราเกอร์เขาพูดถึงโคพาเมอร์กับเชลซี ข้อแรกคาราเกอร์บอกว่าโคพาเมอร์ตอนนี้อาจจะเริ่มมีการตั้งคำถามกับอนาคตตัวเองก็ได้ คือแม้ผลงานส่วนตัวของเขาเนี่ย มีส่วนกับประตูไปแล้ว 55 ลูกจาก 67 เกมที่ลงเล่น แต่ประเด็นคือตอนนี้ 23 นะ อายุกำลังจะ 23 เพิ่งเคยได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแค่ 183 นาที พาเมอร์อาจจะรู้สึกว่ากูเก่งเกินกว่าจะยืนดูคนอื่นเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่า และถ้าเชลซียังตอบสนองความทะเยอทะยานของโคพาเมอร์ในเรื่องนี้ไม่ได้ มันก็ได้แค่รอให้ทีมยักษ์ใหญ่เข้ามาทาบทาม คาราเกอร์บอกว่าใจเขาอยากให้ลิเวอร์พูล มีนักเตะแบบพาลเมอร์เหมือนกันนะ แต่ไม่ได้บอกว่าให้ไปซื้อนะเพราะคิดว่ายังไงสโมสรก็คงไม่ซื้ออยู่แล้ว อันนี้คาราเกอร์เขาเขียนย้ำเลยนะครับว่าเขาไม่ได้บอกว่าลิเวอร์พูลจะต้องซื้อนะเขาแค่ชอบเป็นการส่วนตัว แต่เขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลยังไงก็จะไม่ซื้อ เพราะว่า ลิเวอร์พูลไม่ใช่สโมสรสไตล์ไปทุ่มเงินซื้อสตาร์ค่าตัวแพง แต่คาราเกอร์บอกว่าแม้ลิเวอร์พูลไม่เอาแต่มันก็มีทีมนักล่าทีมอื่นๆที่กำลังสนใจจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วถ้าเกิดว่าเชลซีไม่ได้ไปเล่น UCL เนี่ยไอทีมนักล่าเหล่านี้อาจจะเข้ามาร่วมวงแย่งตัวโคพาเมอร์ในอนาคต คาราเกอร์บอกว่าเชลซีใช้กลยุทธ์ต่อสัญญาระยะยาวนะครับที่ผ่านๆมาก็เอาเรื่องช่วยเหลือกฎ PSR พยายามรั้งนักเตะพวกนี้ด้วยนะครับแต่นักเตะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างพาเมอร์ในสัญญาถึงปี 2033เลยนะมันเหมือนโดนกักขังหรือเปล่าถ้าไม่มีออปชั่นฉีกสัญญาเนี่ยมันก็ เหมือนกักขังหรือเปล่าและยิ่งเชลซีเปลี่ยนโค้ชบ่อยอีกเนี่ยทำให้อนาคตของนักเตะก็ไม่แน่ไม่นอนท้ายที่สุดเจมี่คาราเกอร์ด่าบอร์ดบริหารเชลซีครับว่า เชลซีเนี่ยลงทุนไปกว่า 1,000 ล้านปอนด์ในเวลา 3 ปี แต่กลับลุ้นได้แค่ top five ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวที่มันต่างกับยุคเสี่ยหมีแบบคนละขั้ว ตอนนี้แฟนบอลเริ่มไม่พอใจ ถ้าฤดูกาลนี้อดไป UCL อีกก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ โดยเฉพาะในกรณีที่โคพาเมอร์อาจจะหมดศรัทธาในโปรเจกต์ของเชลซีก็ได้ เห็นด้วยทุกข้อ ปกติผมจะไม่ได้ชอบความเห็นของเจมี่คาราเกอร์มากนักนะครับ เพราะว่าบางทีแกแบบบทจะแซะก็แซะนะครับแต่ว่าอันเนี้ย ผมไม่ได้ติดขัด ผมรู้สึกว่าก็ตามเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเชลซียังไม่ทำตัวเองให้มันดีอ่ะโอกาสลังให้สาวคนนี้อยู่กับเราต่อไปยาวๆอ่ะมันก็ยากอ่ะผมแค่เปรียบเปยนะถ้าเกิดเราไม่ทำตัวเองให้มันดีเนี่ยมันก็ยากที่จะรั้งเขาแล้วคนรุมแย่งแน่ในอนาคตนะครับก็เราต้องพยายามทำตัวเองให้ดีก่อนเพื่อจะรั้งโคพาเมอร์ด้วยนะครับก็ตามนี้นะครับจากเรื่องความเห็นของเจมี่คาราเกอร์ครับมาดูข่าววันนี้ครับ ข่าวเสริมทัพรัวๆเลยนะ ข่าวแรกนะครับเป็นเรื่องของกองหลังดาวรุ่งนะครับจากทาง Ajax อัมสเตอร์ดัม จุดเริ่มต้นของข่าวนี้มันมาจากไมค์เฟอร์ไฟนะครับคนนี้เป็นนักข่าว tier หนึ่งสายฮอลแลนด์นะครับจากสื่อเดอะเทเลกราฟนะครับไม่ใช่เทเลกราฟของแมตต์รอนะคนละอันกันอันนี้ของสื่อเนเธอร์แลนด์ เขายืนยันว่าเชลซีได้เริ่มเจรจากับ Ajax เรื่องโอกาสคว้าตัวยอเรลฮาโตแนวรับดาวรุ่งแล้วนะครับและจากนั้นก็มีสื่ออังกฤษออกมารายงานเช่นกันครับคาเวโซเฮนโคจากสกายสปอร์ตยืนยันตรงกันว่าเชลซีกำลังพิจารณาจริงจังที่จะคว้าตัวฮาโตโดยเป็นเซนเตอร์ที่สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยเชลซีเนี่ย สนใจมานานเป็นคนที่สโมสรนะชื่นชมแล้วก็จับตาอย่างใกล้ชิดเลยนะครับติดตามมาอย่างใกล้ชิดมีการดูฟอร์มเช็คฟอร์มอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทางเชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาในดีลนี้อย่างจริงจังแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เชลซีทีมเดียวที่สนใจนะครับมันก็มีอาร์เซนอลมีลิเวอร์พูลพวกนี้ที่ให้ความสนใจด้วยนะครับฮาโต้เนี่ยยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับตอนนี้เพิ่งอายุ19ไปไม่นาน เพิ่ง19ไปไม่นาน ไปเช็คสถิติมาปีนี้เล่นแบ็กซ้ายถึง39นัดครับสถิติยิง3จ่าย6จากทุกรายการสถิติการเล่นเกมรับเข้าปะทะในลีกฮอลแลนด์เนี่ย 2.0 ในยูโรป้าใน 2.4 แต่ว่าการ interception หรือชิงจังหวะดักบอลเนี่ยยังไม่ค่อยเด่น นะครับแล้วก็ด้วยความสงสัยครับคือผมได้ยินชื่อฮาโต้มา2ปีนะตั้งแต่มันอายุ17อ่ะว่าเป็นดาวรุ่งแววดีแต่ไม่เคยได้ดูแบบจริงๆจังๆสักทีตอนเช้าก็เลยไปลองนั่งดู full match ครึ่งหนึ่งของ Ajax เจอกับ PSV นะครับเมื่อ2เดือนที่แล้วนะครับก็เลยไปดูว่ามันเล่นแบ็กซ้ายจริงหรือเปล่ามันเล่นแบ็กซ้ายยังไงตอนแรกผมคิดไว้ในหัว invert แน่เลยว่ะ Invert แน่เลย เพราะว่ามาริสกาชอบพวกแบ็กที่เล่น invert ได้ แต่พอได้ดูอาแจ็กซ์เล่นไม่ invert ครับ เป็น back four แบบ back four เลย ก็คือยืนเป็นแบ็กซ้ายเลย ไม่ได้มีแบบหุบมาเป็นเซนเตอร์ ไม่ได้มีแบบหุบเข้ากลางมาเป็นมิดฟิลด์ยืนแบ็กซ้ายเลยนะครับแบ็กซ้ายจ่ายฉาไปเลย เพราะฉะนั้น ถ้ามาอีทรงเนี้ยเราอาจจะมองเขาเป็นเซนเตอร์ไม่ได้นะ แล้วเขาก็ไม่ได้สูงมาก 182 โดยประมาณ ผมคิดว่า อย่างแรก รอ tier หนึ่งฝั่งอังกฤษรายงานก่อน ตอนนี้ tier หนึ่งฝั่งเนเธอร์แลนด์มาแล้ว รอ tier หนึ่งฝั่งอังกฤษรายงานก่อนนะครับ ถ้าเขารายงานว่าเราเอาจริง ผมรู้สึกว่าตำแหน่งของฮาโต้ที่เล่นปีนี้มันไม่น่าจะมาชนกับพวกโควิลโทซินจาโลบาพวกนี้ ผมว่าเชลซีอาจจะอยากได้แบ็กซ้ายมาช่วยเหลือมาร์กูกูเรย่าหรือเปล่า สมมุติเชลซีอาจจะมองว่าเดี๋ยวก็คงขายเรนาโตเวกา ถ้าขายเวกาได้ก็เอาเงินมาซื้อยอเรลฮาโต้ ก็เอามาเป็นแบ็กซ้าย backup ไปกับทางมาร์กูกูเรย่าแบบนี้หรือเปล่า เพราะมันไม่ได้เป็นเซนเตอร์แบบตัวจ๋าขนาดนั้นนะครับ ไปดู full match มายืนแบ็กซ้ายเลยแบ็กแบบแบ็กชิดเส้นเลยนะครับ ในเกมที่เจอกับ PSV นะครับก็ถ้ามองว่าเป็น backup ในทางกราบซ้าย ผมก็ไม่ได้ติดขัดอะไรแม้จริงๆ ผมว่าจริงๆ ถ้าประหยัดได้ก็เรียกเวก้ากลับมาก็เท่านั้น ถ้าเกิดว่ายูเว่เขาไม่เซ็น ถ้ายูเว่ไม่คิดจะเซ็นถาวรก็เอาเวก้ากลับมาใช้ก็ประหยัดเงินไป แต่ถ้าเกิดยูเว่เขาเอาขึ้นมา แล้วเงินที่ขายไปซื้อคนนี้ซึ่งอาจจะต้องเพิ่มสักนิดนึงเนี่ย ก็ผมไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ ถ้าบอร์ดบริหาร scout มาแล้วมองว่าแววมันดีจริง ๆ แล้วก็ตำแหน่งมันก็ไม่ได้ไปชนกับคนอื่นด้วย แล้วก็แบ็กซ้ายตัวสำรองก็พูดตรงๆว่า เราก็ดูยังขาดจริงๆนะครับ เพราะเบนชิเวลเราก็คงขายช่วงซัมเมอร์นะครับยืมตัวไปเดี๋ยวคงขาย แล้วก็คนอื่นๆเล่นแบ็กซ้ายมันก็ไม่ค่อยดีเอากุสโตมาเล่นก็ไม่ดี เอาเจมาเล่นไม่ดี เอาอาเชมปงมาเล่นนัดล่าสุดครึ่งหลังยิ่งเล่นไม่ดีเลยนะครับผมว่ามันก็ขาดแบ็กซ้ายสำรองจริงๆ ถ้าไม่เอาเวก้ากลับมานะครับ จากฮาโต้ครับไปดูกันที่ดีนเฮาเซน ดีนเฮาเซนเนี่ยจริงๆข่าวนี้มันเป็น section ของลิเวอร์พูลเลยครับโดยเจมส์เพียสนะครับนักข่าวสายลิเวอร์พูลชื่อดังจาก The Athletic UK เขาพูดถึงดีนเฮาเซนแต่ชักจูงเหมือนบอกว่า เหมือนลิเวอร์พูลยอมรับว่าเชลซีเป็นทีมที่เต็งกว่าในการคว้าตัวดีนเฮาเซนไปร่วมทีม ในเนื้อข่าวครับบอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ ต้องการเสริมทัพเยอะนะเกมรับนะแบ็กซ้ายก็ต้องหาแบ็กขวาก็ต้องหา นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลกำลังร่วมวงแย่งตัวดีนเฮาเซนกองหลังดาวรุ่งของบอร์นมัธซึ่งมีค่าฉีกสัญญา 50 ล้านปอนด์สโมสรเชื่อว่านักเตะมีสไตล์การเล่นเข้ากับแผนของอาร์เนอร์ชล็อตมีหลายทีมในอังกฤษแล้วก็ต่างแดนสนใจแต่แหล่งข่าวเชื่อว่า เชลซีเป็นตัวเต็งที่สุดครับที่จะได้ตัวเฮาเซนในเวลานี้ อันนี้เจมส์เพียสเขียนเองเลยนะครับว่าเชลซีเป็นทีมเต็งที่สุดที่จะได้เฮาเซนณเวลานี้ แสดงว่าข้อมูลจากเจมส์เพียสน่าจะตรงกับของแมตต์ลอที่แมตต์ลอเคยรายงานมานะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าเราจะได้เฮาเซนจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคนแย่งนี่มันเยอะเหลือเกินนะครับ จริงๆตำแหน่งตอนแรกอะตอนที่ผมเห็นข่าวฮาโต้ครั้งแรกนะผมคิด เอ้าแล้วมึงไม่เอาเฮาเซนแล้วเหรอวะ แต่พอไปดูฮาโต้เล่นมา อ๋อ มึงยืนแบ็กซ้ายเฮาเซนมันเซนเตอร์จ๋าถ้าเกิดจะเอาคู่มันก็เอาได้ แต่อย่าลืมเก็บเงินไปซื้อตัวรุกด้วยนะครับ <laughs> จากดีนเฮาเซนนะครับ มาต่อกันที่ นี่ไง นี่ปีกเจมี่กิตเทนส์นะครับ อันนี้เป็นรายงานจากฟอเรนเพชเทนแบกนะครับ นักข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมนีนะครับ เขาบอกว่าไอ้เรื่องทฤษฎีที่จะเอา คานี่ชุกูเมกามาเป็นส่วนหนึ่งของดีลในการคว้าตัวเจมี่กิตเทนส์ปีกดาวรุ่งของดอร์ทมุนด์เนี่ย เขาบอกว่ามันยังไม่ได้อยู่ในข่ายพิจารณาอะไรในตอนนี้นะ คือเชลซีสนใจกิตเทนจริงๆ สนใจมาก แล้วก็ได้แจ้งความประสงค์นี้ต่อเอเย่นนักเตะแล้วว่าเฮ้ยชอบอยากได้ แต่อย่างไรก็ตามแม้เชลซีจะชอบแค่ไหนอยากได้แค่ไหน ยังไม่มีข้อตกลง ยังไม่มีความคืบหน้า แล้วก็ยังไม่มีการเจรจาระหว่างเชลซีกับดอร์ทมุนด์ กิตเทนส์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของบาเยิร์นเช่นกัน แต่ว่าตอนนี้เหมือนบาเยิร์นถ้าเลือกจะโฟกัสได้ เขาโฟกัสไปที่การคว้าตัวฟลอเรนเวียสดาวเตะของไบเออร์เลเวอร์คูเซนเป็นหลัก นะครับทำให้ถ้าเกิดจะเอากิตเทนจริงๆ คู่แข่งก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น คือในข่าวมันก็บอกชัดเจนนะครับว่ายังไม่ได้คุยแบบจริงๆ จังๆ แต่ถ้าเกิดลองคุยมันก็ไม่แน่นะ เพราะดูเหมือนว่าดอร์ทมุนด์จะชื่นชอบฟอร์มของคานี่ชุกูเมกาให้โอกาสลงเล่นเยอะมากนะครับถ้าเชลซีล็อกอะสมมตินะ เอากิตเทน จากตอนแรกค่าตัวประเมินไว้ 50-60 ล้าน คุณอาจจะลดลงมาเหลือ 30-40 อะไรก็ว่ากันไป แล้วบวกคานี่ชุกูเมกาหรืออาจจะเป็นอีก way นึงก็คือต่างฝ่ายต่างซื้อ เชลซีซื้อกิตเทน 50-60 ดอร์ทมุนด์มาซื้อชูกูเมกากับ 20-30 อะไรประมาณนี้สมมุตินะครับผมแค่สมมตินะ ซึ่งใน way นั้นก็อาจจะดีกว่าในเรื่องของเชิงบัญชี ดีกว่าการเอาไปแนบบวกเงิน เพราะว่ามันจะกลายเป็นไม่ได้มีเงินจากการขายไงแต่ถ้าเกิดต่างฝ่ายซื้อต่างฝ่ายขาย ถ้าขายแล้วยังได้เงินกำไรกลับมาและขาซื้อแล้วก็แบ่งลงบัญชีตามสัญญาได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กิตเทนจริง ๆ หรือเปล่า ปิดท้ายกันที่วิกตอร์โยเกเรสนะครับ อาจจะไม่ได้เอี่ยวกับเชลซีแบบ 100%แต่เขาก็มีชื่อเชลซีมาอยู่ในตัวละครของดีลนี้เช่นกันฟลอเรนเพลเทนแบกอีกแล้วครับ เขารายงานบอกว่าอันเดรียแบต้าผอ.กีฬาคนใหม่ของอาร์เซนอลเขากำลังผลักดันให้อาร์เซนอลคว้าตัววิกตอร์โยเกเรสให้ได้นะครับ แล้วก็มีการพูดคุยหลายครั้งเกิดขึ้นแล้ว แต่แม้อาร์เซนอลจะสนใจ แมนยูเชลซีเรอัลมาดริดต่างก็อยู่ในทีมที่ให้ความสนใจโยเกเรสเช่นกัน จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการตกลงหรือยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจากทีมไหนทั้งสิ้น ทุกอย่างยังเปิดกว้างยังมีโอกาสย้ายได้หมด ส่วนบาเยิร์นน่าจะถอนดีลนี้ไปแล้วครับ เนื่องจากมองว่าค่าตัวสูงเกินไป ตามรายงานนะครับเยเกเรสนะครับจะย้ายทีมได้ในราคา 60-70 ล้านยูโรถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ 51-60 ล้านปอนด์โดยประมาณ 51-60 ล้านปอนด์นี่คือค่าตัวของวิกตอร์เยเกเรสถามว่าทำไมบาเยิร์นมองแพงไป คือบาเยิร์นมีแฮร์รี่เคนอยู่แล้วอะบาเยิร์นคงไม่อยากจะไปซื้อกองหน้า 50-60 ล้าน เพื่อมาเป็นตัวสำรองแฮร์รี่เคนถูกไหมครับบาเยิร์นก็คงแค่ อยากได้ตัว backup ให้กับทางแฮร์รี่เคนมากกว่านะครับก็เข้าใจได้ส่วนทีมอื่นๆที่สนใจแมนยูเข้าใจได้เพราะว่ารูเบนอโมริมชอบนะครับเด็กเก่าอาร์เซนอลหากองหน้าอยู่พอดีมาดริดจริงๆมีประธานเป้แต่ไม่รู้ว่าอยากได้กองหน้าสไตล์เบอร์ 9 แท้ๆไปเสริมเพิ่มหรือเปล่า ส่วนเชลซีอยากได้กองหน้าอยู่แล้วนะครับถามว่าทีนี้น่าสนใจไหมผมว่าน่าสนใจนะครับค่าตัวไม่ได้เวอร์นะ 51-59 ล้านปอนด์ผมว่าตัวเลขไม่ได้เวอร์จนเกินไปรับได้ค่าตัวมันก็อาจจะแพงกว่าเลียมดีแลบแต่ผมว่าไม่ต่างกับเบนจามินเชสโก แล้วก็อาจจะถูกกว่าวิกเตอร์โอซิเมนเล็กน้อยทีเนี้ย ผมมองว่าดีลเนี้ยตอนนี้นะครับ ถ้าแข่งกันน่ะ ผมว่ายังไงก็แพ้อาร์เซนอลเพราะอาร์เซนอลได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก เยเกเรสน่าจะอยากเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าแข่งกันยังไงก็น่าจะแพ้เพราะฉะนั้นณตอนนี้ผมว่าตลาดกองหน้าเชลซีคือกำลังแย่งดีแลบกับแมนยู ยกเว้นทางเดียวถ้าเชลซี จบ top five ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าได้ ถ้าทำตัวเองให้มันดูดีอาจพอไปแย่งเยเกเรสกับอาร์เซนอลได้บ้างว่ากันตามตรง เกรดชื่อชั้นเยเกเรสดูดีกว่าดีแลบแต่ดีแลบได้เรื่องที่ว่าเป็นดาวรุ่งอายุน้อยแล้วก็เล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับส่วนเยเกเรสตอนอยู่ในอังกฤษไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าฟอร์มตอนนี้ดีกว่ากันเยอะพอสมควรตัวเลขห่างกันเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากมีลุ้นจริงๆผมว่าต้องไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากนะครับฝากอีกครั้งหนึ่งครับใครสนใจผ้าพันคอนะครับจากอังกฤษเลยนะครับหน้าสนามเชลซีเลยครับนี่ครับเอนโซ โคพาวเมอร์นะครับแล้วก็มาร์กูกูเรยานะครับมีจำนวนจำกัดใครสนใจ inbox มาสั่งซื้อได้นะครับมีพาเมอร์5ผืนเอนโซ3ผืนแล้วก็กูกูเรยา2ผืนหมดแล้วหมดเลย 1,400 รวมส่งนะครับ inbox มาที่เพจปีเตอร์โบหรือน้องเอิญก็ได้นะครับขอบคุณนี่นะครับโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นะครับส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้รับสมัครปีการศึกษาใหม่แล้วนะครับสนใจสแกน QR Code ส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้เลยครับระหว่างเดินทางไปส่งลูกส่งหลานอย่าลืมขับ Suzuki ไปส่งด้วยนะครับการันตีว่ารถยนต์ Suzuki ก็ดีแน่นอนมีโปรโมชั่นให้เลือกเพียบมากมายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศได้รวมไปถึงยาดมสมุนไพรตาเฮงเฮงสแกน QR Code ไปสั่งซื้อกันได้เลยครับพี่เจ้าของเป็นแฟนเชลซีดมให้ดูสักทีนึง ชื่นใจชื่นใจนะครับไปซื้อไปอุดหนุนกันได้เต็มที่เลยนะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่ทั้งหมดที่นำมาฝากกันวันนี้วันนี้คงไม่ได้มาเป็นแบบไลฟ์นะครับเพราะเดี๋ยวผมต้องไปส่งน้องเอิญขึ้นเครื่องที่สนามบินนะครับปีเตอร์โบ๊ทขอตัวเดินทางก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้มาปรีวิวเจอลิเวอร์พูลครับ